Say hi เอาละวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.3 นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับพีระมิด วันนี้เราจะมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันเกี่ยวกับพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตร มาดูความหมายกันเลย เขาบอกว่าพีระมิดก็คือรูปเรขาคณิต3มิติที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดร่วมกันที่ยอดแหลม อ่ะ พางเขาให้รูปมา เพื่อให้น้องๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะมีพีระมิดตรงกับพีระมิดเอียง อันนี้จะเป็นหน้า ซึ่งหน้าน้องจะเห็นได้ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลย สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทุกหน้ามาประกบกันเป็นจุดยอด อันนี้จะเป็นจุดยอดของพีระมิดนะ จุดยอดนั้นจะไม่อยู่ ขอโทษที จุดยอดจะไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานของพีระมิด ซึ่งฐานของพีระมิดเนี่ยจะเป็นได้หลายเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม ก็ว่ากันไป ต่อมามาพูดถึงส่วนสูงกันบ้าง พีระมิดนั้นจะมีสูงตรงกับสูงเอียง อันนี้ที่พี่กำลังชี้ อ้าวไปไหนแล้วเมาส์ นี่ จะเป็นสูงตรง ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นสูงเอียง ซึ่งสูงเอียงนั้นสามารถหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เดี๋ยวจะพูดในหน้าต่อไปนะ ในหน้าต่อๆไป ต่อมาการเรียกชื่อก็ง่ายแสนง่ายเลย ก็คือให้เรียกตามฐานของพีระมิดนั่นเอง มาดูตัวอย่างกัน อันนี้จะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่ามีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปนี้จะเป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยม เพราะว่าฐานเนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยม อันนี้จะเป็นพีระมิดฐานแปดเหลี่ยม เพราะว่าฐานนั้นเป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเอง ต่อมาจะเป็นสูตรพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตร ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สูตร ซึ่งน้องๆนั้นจะต้องจำให้ได้ทั้งหมด 3 สูตร เพื่อที่เราจะไปตะลุยโจทย์กันนะ มาดูสูตรแรกกันก่อนก็คือพื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ1ส่วน2คูณความยาวเส้นรอบรูป แล้วก็คูณสูงเอียง สูงเอียงนั้นสามารถหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองต่อมาสูตรที่ 2 พื้นที่ผิวทั้งหมดก็คือเอาจากพื้นที่ผิวข้างมาบวกกับพื้นที่ฐาน ถ้าพีระมิดนั้นมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็พื้นที่ฐานก็คือใช้สูตร1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นกว้างคูณยาว ต่อมาสูตรที่ 3 ปริมาตรก็คือ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ทีนี้เราก็จะมาตะลุยโจทย์กันนะจ๊ะ ข้อแรก โจทย์ว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ14เซนติเมตรสูงตรง24เซนติเมตรเขาบอกว่าให้หาสูงเอียง เราก็จะมาเริ่มหากันเลย ตรงนี้ ยาว14ตรงนี้ก็ต้องยาว14เพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูงตรง24ก็คือเส้นนี้ นี่คือสูงตรง24สิ่งที่เขาต้องการให้หาก็คือเส้นประ ก็คือว่าเส้นประเนี่ย ก็คือเท่าไหร่ไม่รู้คือสิ่งที่เราต้องการหา ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแต่ทีนี้ในนี้ จะให้เป็น ab ตามรูปนะตามรูป เส้นประก็คือยาว ab กำลังสอง ต่อมา ac กำลังสอง บวกด้วย cb กำลังสอง อุ้ย ac ก็คือ24กำลังสอง เขียนไป cb จะเห็นได้ว่า cb เนี่ยมันจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ14เพราะฉะนั้น cb ก็คือยาว7ก็7กำลังสอง24ยกกำลังสองได้576คิดเร็วไหม เพราะเตรียมมา <laughs> ต่อมา7กำลังสองก็คือ49บวกกันได้625ซึ่ง มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าเขาต้องการให้หา สูงเอียงซึ่งเราจะต้องหาแค่ AB อย่างเดียว แต่625นี้ก็คือ AB ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นน้องๆก็เอา625นั้นมา ใส่รูทแล้วก็หาค่า625ถอดรูทได้25เพราะฉะนั้นสูงเอียงของข้อนี้ก็คือยาว25เซนติเมตรนี่คือคำตอบ โอเค ข้อต่อไป ข้อที่2เขาบอกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาว ด้านละ10นิ้วส่วนสูงยาว12นิ้วเขาบอกว่าให้หาพื้นที่ผิวข้างพีระมิด ก็เหมือนเดิม สี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว10ยาว10ส่วนสูง12ซึ่งพื้นที่ ขอโทษซึ่งสูตรผิวข้างพีระมิดก็คือ1ส่วน2คูณ ความยาว ความยาวรอบลูก ขออนุญาตเขียนไม่จบนะ <laughs> แล้วก็คูณด้วยสูงเอียง สูงเอียงขออนุญาตแทนสูงเอียงเป็นตัว L แทนเป็นตัว L นะ ก็ตามสูตรเลย เพราะฉะนั้น สูงเอียง เรายังไม่รู้เลยว่าสูงเอียงเท่าไหร่ ก็คือเราต้องหาก่อน หาสูงเอียงก่อน ก็คือ L กำลังสอง เท่ากับ 12 กำลังสอง บวกกับ อันนี้ ก็คือหาจากเส้นนี้ถูกไหม ที่ลากๆอยู่อะครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 ก็ 5 ยกกำลังสอง ก็มีค่าเท่ากับ 144 บวก 25 เท่ากับ 169 หา L อย่างเดียว ใส่รูท 169 ถอดรูทออกมาได้ 13 เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าสูงเอียงของเราก็คือ 13 ทีนี้เราก็เอาไปแทนในโจทย์ สูตรอันนี้มานี่ 1 ส่วน 2 ความยาวเส้นรอบรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวเส้นรอบรูปก็คือ 10 บวก 10 บวก 10 บวก 10 ก็คือ 40 แล้วก็คูณกับสูงเอียงที่เราหาได้แล้วก็คือ 13 อ่ะ ตัด 2 ตัด 40 ได้ 20 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจะได้เท่ากับ 20 คูณ 13 ก็คือ 260 พื้นที่ผิวข้างก็คือ 260 โอเคไหม ต่อมา ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าพีระมิดฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 12 เซนติเมตร และสูง 8 เซนติเมตร เขาถามว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ กว้าง 10 ยาว 12 สูง 8 สูง 8 ซึ่งปริมาตรนั้นมีสูตรว่า 1 ส่วน 3 คูณ พื้นที่ฐาน เขียนยากมากมาย แต่ก็ขี้เกียจพิมพ์ เขียนละกัน พื้นที่ฐาน คูณ สูง ก็ แทนเลย1ส่วน3พื้นที่ฐานของเรานั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม ก็มีสูตรว่ากว้างคูณยาว ก็คือเท่ากับ 10คูณ12 10คูณ12นั้นก็มีค่าเท่ากับ120คูณสูงก็คือคูณ8 ปึ๊บ สามารถตัดทอนกันได้3ตัด3ได้1 3ตัด120ได้40เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ40คูณ8ก็คือได้320ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่คือคำตอบ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็หวังว่าน้องๆนั้นจะได้รับความรู้ ในเรื่องพีระมิดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย